สวัสดีครับ พากให้เข้าชี้เป้าให้รวย เราช่วยท่านได้ นะครับกับดอกฟินหัวใจมวยไทย วันนี้เราก็มาเก็บ บรรยากาศนะครับการชั่งน้ำหนักเช้านะครับของ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ วันนี้ก็ไฮไลท์ก็จะเป็น มวยรอบชิงชนะเลิศ มวยรอบปูนเสือนะครับ ระหว่างอนันตชัยกับยอดเหล็กแหลมนะครับแล้วก็ชิงที่สาม ก้องสนั่นสอเทียนโพ กับ ไอพรนารายณ์นะครับแล้วก็มีนักชกต่างศึกต่างสาย นะครับเด็ดเพชร นะครับอีกครั้งกับเกาะเต่านะครับ แล้วก็ ตักศึกสายอีกนะครับอเล็กจิตบางนนท์นะครับ กับก้องศึกศิษย์วัดเสือโอ้โห ว่าคู่มวยวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกระดานคู่มวยกันดีกว่า นะครับกระดานคู่มวยนี่ก็อนันตชัยยังวิ่งอยู่นะครับเนี่ยอนันตชัยยังวิ่งอยู่ ติดตามมาด้วยใครเนี่ย อืมใส่หมวกว่าจำหน้าไม่ได้น่าจะเป็นคู่ห้าคู่หกนะ อันนี้บรรยากาศเช้านี้อ่ะเดี๋ยวมา ดูคู่มวยนิดนึงอ่ะนี่พี่เคประเด็นเด็ดสวัสดีครับ อ่ะวันนี้ชิงที่สามนะครับ อันนี้อ่านะครับก้องสนั่นสอเทียนโพ ร้อยสิบสามปอนด์นะครับก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนักชกที่ทำศึกรอบรองและรอบชิงเนี่ยนะครับจาก ร้อยสิบแปด ร้อยสิบสองเป็นร้อยสิบสามนะครับเจอพายพยัคฆ์นะครับ แล้วก็เด็ดเพชรนี่ก็เคยพลิกแพ้มานะห้าสองวันนั้น นะครับต่อยสเมาก่อนนะครับก็เต่า อ่าแล้วก็ก้องศึกกับอเล็กนะครับแล้วก็อนันตชัยกับยอดเหล็กแหลมคู่ชิงนะครับอ่ะและนี่คือคู่มวยเดี๋ยวเราค่อยมาวิจารณ์กันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์สมัครไปหัวก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า แปด หกนะครับวันนี้รายวันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวมาพบกันอีกรอบครับ นี่ครับน้ำหนัก นี่ครับน้ำหนักน่าจะได้แล้วแหละนี่คืออนันตชัยนะครับ ผู้ชิงมวยรอบปูนเสือนะครับนี่นะครับนี่ นี่ก็หกโมงยี่สิบนาทีนะครับอ่านี่ครับกับดอกฟินหัวใจมวยไทยนะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกันใน ช่วงที่สองครับหลังจากช่วงแรกเนี่ยเราไปหน้าตาชั่งกันนะครับไปดูบรรยากาศไปดูเนื้อตัวไปดูคู่มวยไปดูบรรยากาศการชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ ก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาวิจารณ์กันนะครับมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้นะครับกับดอกฟินหัวใจมวยไทย พากให้เข้าชี้เป้าให้รวยเราช่วยท่านได้นะครับอ่าหลังจากเสร็จหน้าตาชั่งแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นก็ประชาสัมพันธ์ขายยากันนิดหนึ่งนะครับโปรแกรมการพากวันนี้นะครับก็จะพากช่องเจ็ดสี แล้วก็มวยไทยเกียรติเพชร รอบเย็นนะครับวันนี้ไฮไลท์น่าจะไปอยู่ที่ศึกวัน หนึ่งเจ็ดสามที่ญี่ปุ่นอ่ะโอ้โหคู่มวยแม่เสียดายรถถังถอนไปอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่สิบหกนะครับวันนี้ แม่ชอบเลขสี่เก้ามากเลยวันนี้สี่เก้านะอ่ะจัดไปนะขออภัยครับสี่เก้าจัดไปนะแล้วก็ เอ่อวันนี้ก็มีมวยชมกันทั้งหมด สี่ รอบด้วยกัน นะก็มีซ้อนกันด้วยนะรอบแรกก็มวยดีวิถีไทยสิบสองนาฬิกา นะครับเที่ยงอ่ะนะครับแล้วก็สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้จำกัดคนเข้าดูนะครับไปกันไวๆนะครับวันนี้ห้าร้อยคนนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่ ศึก ท่อน้ำไทยมวยไทยเกียรติเพชรสิบแปดนาฬิกาแต่คิดว่าไฮไลท์คงอยู่ที่ญี่ปุ่นนะวันนี้นะครับอ่ะว่ากันเลยนะครับถ้าให้เข้าชี้เป้าให้รวยเราช่วยท่านได้ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า แปดนะครับ รายวันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกรายการนะครับรายการภาคก็มีเนี่ยภาคทุกวันนะครับแล้วก็มี มวยเด็กวันจันทร์ที่ปทุมธานีครับสายกระทุ้งเว็บ สายกระทุ้งพักยกอ่ะสมัครมาได้ครับ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับทุกวันเสาร์นะครับสายกระทุ้งเว็บมากันครับแล้วก็ วันลุมพินีนี่บอกได้เลยเจ้าแรกของโลกเบอร์หนึ่งของโลกเลยตอนนี้ <laughs> นะครับนะทำตั้งเขาด่าเราอะนะทุกวันนี้ยังไงล่ะนะครับผมเป็นคนมองการไกลนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้พวกด่าก็ปิดปากพวกด่าไปได้แล้วอ่ะว่ากันไปอ่ะก็เอาธุรกิจเราดีกว่านะครับสมัครมาได้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่ะทีนี้มาว่ากันถึงมวยวันนี้เลยหลังจากที่ปิดตาชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกันไวๆเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับอ่าน้ำหนัก น้ำหนักดีทุกคนนะครับดีทุกคนเลยมีขาดคนเดียวนะครับบอกได้เลยเกาะเต่าขาด หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า อ่าวันนี้ไฮไลท์อยู่ที่มวยชิงมวยรอบปูนเสือนะครับอ่าไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับก้องสนั่นต่อเซียนโพเมื่อเช้าเนี้ยนะครับก้องสนั่นเดี๋ยวดูราคานิดหนึ่ง ถ้าราคาถ้าราคาดีๆราคาแข่งเล่นเลยนะครับแต่ถ้าราคาไม่ดีเนี่ยหลังจากที่ผมดูหน้าตาชั่งมาเมื่อเช้าเนี้ย ผมดูรถเหนื่อยนะครับแล้วเนื้อตัวแห้งนะครับผมบอกก่อนนะครับ ทีแรก <coughs> ขออภัยจะวิจารณ์ก้องสนั่นนั่นแหละ แต่ขอดูตั๋วเล่นนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแต่เบื้องต้นก็ยังออกยังยังยังแบบห้าสิบห้าสิบยังไม่ออกนะครับส่วนพายพยัคฆ์เนี่ยก็มาเท่าพิกัดขาดจุดสองนี่ยังไงเนี่ยนะครับก็ฝีมือดีอะไรดีนะครับถ้าวันนี้ราคาพายพยัคฆ์ดีนะครับ ก้องสนั่น มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเมื่อเช้ามาสอบจุดแปดแต่ใช้เวลารถเป็นชั่วโมงเลยอะนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วรอบท้ายขึ้นอีก หนึ่งจุดสี่ ก็ไปวิ่งอีกครึ่งชั่วโมงอะนะ ถ้าไม่มีปัญหาตั้งจริงอะส่วนตัวผมนะไม่น่ามีปัญหาน้ำหนักหรอกนะครับอย่าดูตัวเงินแล้วกันถ้าตัวเงินเล่นเยอะกันนั่นแหละละครมวยไทยเจ็ดสีแล้วกันอ้าวเบื้องต้นยังออกกล้องสนั่นครับยังออกกล้องสนั่นนะครับ อ่ะ ฟังดีๆนะดูเรื่องราคากับน้ำหนักนิดนึงนะครับน้ำหนักเราเห็นแล้วอยู่กับผมเนี่ยดูราคาการเล่นนิดนึงนะครับแต่เมื่อวานเนี้ย รู้มากเสียมากคู่อะไรอ่ะคู่หนึ่งออมน้อยอ่ะ นะตรงข้ามไม่ได้ซ้อมเลยไม่มีคู่ปั้มพากันเสียหมดเมื่อเช้าอยู่กับสารวัตรเลียบยังบนเลยนะครับแย่งกันเล่นตรงข้ามสามหนึ่งสี่หนึ่งเรียบร้อยครับแพ้สบายเลยนะครับรู้มากเสียมากเอ้าไปกล้องสนั่นคู่สอง เป็นมวยล้างตาอย่างที่บอกเกาะเต่าเมื่อเช้ามาขาดส่วนเด็ดเพชรก็มาลดนิดหน่อยนะครับอ้าวคู่นี้เคยพลิกแพ้น็อกมาวันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้เดชเพชรจะแก้มือได้ช่วงหลังฟอร์มสดสี่น็อกเลยวันนี้ดูว่าดีกว่าเกาะเต่าดีกว่าตรงไหนดีกว่าตรงน้ำหนักที่ปล่อยมากกว่าทั้ง สองสาม กิโลอ่ะแล้วเมื่อเช้าเกาะเต่าก็มาน้ำหนักไม่ถึงอย่าเรียกว่ามาขาดเพราะเป็นมวยเวทร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบเองอ่ะนะครับเมื่อเช้ามาขาด หนึ่งจุดสอง มาไม่ถึงดีกว่าอ่ะนะอีก หนึ่งจุดสอง จะถึงน้ำหนักร้อยยี่สิบสามอ่ะไปเด็ดเพชรครับวันนี้เบอร์ดาวให้เบอร์ที่หนึ่งเลยอ่ะคู่สามของรายการต่างศึกต่างสายนะครับมวยซ้ายเหมือนกันนะครับซ้ายกับขวาขออภัยนะครับอเล็กกับกองศึกกองศึกเนี่ยรถเสร็จอ่าตอน เจ็ดโมงสี่สิบนะครับอเล็กนี่มาเท่าพิกัดคนที่ผมชอบกองศึกนะครับไวกว่านะแพ้ชนะได้นะครับพอเล่นได้คู่เอกนะครับทุกสำนักไปที่ยอดเหล็กแหลมเลยนะครับลดจุดสองเท่ากันเลยทุกสำนักไปที่ยอดเหล็กแหลมวันนี้จะเป็นแชมป์แล้วผมคาดว่าราคาจะแพงด้วยนะครับสามฟอร์มหลังกันล็อกมาตลอดเลยวันนี้ไปที่ชอบเหล็กแหลมนะครับไปที่เหล็กแหลมอ้าวมวยดาววันนี้นะครับตัวที่หนึ่งปากกามาวงสามดาวจัดไปที่เจ้า ก้องสนั่น สี่ดาวจัดไปที่เจ้า เดชเพชรห้าดาวจัดไปที่ยอดเหล็กแหลมส่วนคู่ก้องศึกนี่ผมมองว่าเบียดพลิกไปพลิกมาแน่นอนอ้าวพากให้เข้าชี้เป้าให้รวยเราช่วยท่านได้นะครับเล่นมวยอยู่ตัวถูกออกตัวบงทุนเอาเงินเขามาเล่นชูมือก่อนนักมวยอ่ะวันนี้จากลาไปก่อนครับทุกวันอาทิตย์พบกันครับสวัสดีครับ